ค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเราติดตามสถานการณ์ราคาทองคำกันค่ะกับทางด้านของ Classic Gold นะคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเราเห็นบรรยากาศของตลาดหุ้นร่วงลงไปหนักเมื่อสักครู่ก็ได้อัปเดตไปแล้ว
ค่ะ
ทองคำนี่ก็ถือว่าลงไปไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นอย่างไรคะไปคุยกันค่ะกับคุณณัฐฑี
ค่ะ
จุฑาวรากุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
สวัสดีค่ะคุณนัท
สวัสดีค่ะ คุณทวีรัตน์คุณจิรายุ
ค่ะคุณนัทคะนับจากวันนี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไปดูเหมือนว่าเป็นช่วงที่จะมีข่าวสำคัญสำคัญออกมามากมายเลยนะคะอย่างนี้เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนทองคำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะ ระยะสั้นหรือว่าระยะกลางระยะยาวนะคะ ก็อยากจะให้ดูประเด็นที่สำคัญอย่างสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นวันศุกร์นี้นะคะ
ค่ะ
ก่อนการประชุมของธนาคารกลางประเทศสำคัญสำคัญที่แจ็คสันโฮลตั้งแต่วันศุกร์ไปจนสิบสุดสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่านายเบนเบเนเก้นะคะจะออกมาแถลงการเปิดงานประชุมนะคะ ในวันศุกร์ประมาณสามทุ่มบ้านเรา ตรงนั้นนะคะเป็นสิ่งที่นักลงทุนกำลังจับตาดูอยู่ว่านายเบนเบเนเก้จะออกมาพูด
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มเปรยถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม หรือไม่นะคะ หรือว่าจะเกริ่นเกริ่นก่อนการประชุมของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ในเดือนหน้ากลางเดือนหน้าหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะ ตั้งแต่ระดับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเก้า เหรียญพุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุด
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่านักลงทุนก็คาดหวังถึงประเด็น คิว อี สาม กันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยตอนสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะ รวมถึงคืนนี้นะคะ ประมาณตีหนึ่งบ้านเราก็จะมีรายงานมุมมองต่อเศรษฐกิจสหรัฐของทางเฟดนะคะ ออกมาว่าดูว่าทางเฟดเนี่ยมีแนวโน้มมุมมองอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ อย่างวันศุกร์นี้ มีการพูดถึง คิว อี สาม นะคะ ตรงนี้โอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปต่อมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการพูดถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม เลย หรือว่ามีการออกมาบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีแนวโน้มที่ดี แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ใช้ คิว อี สาม ตรงนั้นโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวลง หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาจากความคาดหวังก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็แนะนำนักลงทุนนะคะว่าก่อนการก่อนวันศุกร์นี้อาจจะลด position ที่เป็นการเก็งกำไรลงไปนะคะ อาจจะเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวอาจจะค่อยๆเข้ามาทยอยสะสมเวลาราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะ อย่างวันนี้จริงๆแนวรับเนี่ยเราให้ที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะคะ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้นี้ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็ลงมาเกือบเกือบเทสแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ หลังจากที่สต็อกน้ำมันนะคะมีการปรับสูงขึ้น แล้วก็ราคาน้ำมันปรับตัวลง ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงมาบ้าง แต่จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้นะคะ เวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาก็ยังมีแรงซื้ออยู่นะคะ ยังเห็นว่ายังมี
ค่ะ
แรงเข้ามาซื้อเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่ายังเป็นเทรนหลังจากที่เบรกแนวต้านระดับ หนึ่งพั พันหกร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ขึ้นมานะคะ ราคาทองคำก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นนะคะ แต่ว่าขาขึ้นแบบตอนนี้มีการพักฐานบ้างในช่วงต้นสัปดาห์หลังจากขึ้นมาแรงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ หรือว่าที่ระดับประมาณไม่หลุดระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ ก็ยังสามารถเข้ามาสะสมได้นะคะ แล้วก็แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อแนวต้านด้านบน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดทะลุผ่าน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไป เราให้แนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าโอกาสที่เรื่องของมาตรการ คิว อี ที่เราเคยคาดหวังกันมาเนี่ยนะคะ คุณนัทว่า
ค่ะ
อาจจะมีการพูดถึงตั้งแต่ตอนที่เบนเบนเก้อาจจะไป speech ในแจ็คสันโฮลนะคะ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่า
ค่ะ
อาจจะนิ่งๆไปก็คืออาจจะไม่มีถ้อยแถลงอะไรที่ส่งสัญญาณมากนะ และพอไปประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ไม่มีอีกนี่จะส่งผลต่อสถานการณ์ราคาทองคำให้ร่วงลงไปหนักไหมคะ
ค่ะ ก็คือสำหรับอย่างอย่างเอาสุดสัปดาห์นี้ก่อนนะคะ การที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการพูดถึง
ค่ะ
คิว อี สาม คือนิ่งๆเฉยๆนะ ไม่ได้พูดว่าจะไม่ใช้ ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำจะย่อตัวมี
อืม
แต่ว่าก็ยังคาดว่าราคาทองคำอาจจะยังสามารถประคองตัวเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญได้นะคะ
อืมค่ะ
ยังถือว่าการปรับขึ้นครั้งนี้ของราคาทองคำก็ยังค่อนข้างขึ้นอย่างแข็งแรงนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าราคาทองคำย่อตัวลงมาไม่มากนะคะ
ค่ะ
โอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าถึงถึงจะยังไม่มีการพูดในครั้งนี้นะคะ นักลงทุนก็ยังมีการคาดหวังถึงการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ในกลางเดือนหน้านะคะ แต่ว่าต้องไปดูถึงกลางเดือนหน้าอีกทีว่าในจังหวะนั้นราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นไปจากความคาดหวังหรือไม่นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ปรับตัวขึ้นจากความคาดหวังเนี่ย
อืม
โอกาสที่ราคาทองคำปรับตัวแรงๆก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าดูตามเทคนิคแล้วราคาทองคำนะคะยังน่าจะสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าดูในทั้งปีนะคะ คุณนัทประเมินกรอบของทองคำด้านบนแนวต้านนี่เรามีโอกาสจะได้เห็นสักประมาณเท่าไหร่คะ
อืม
สำหรับตอนนี้นะคะเรายังให้แนวต้านด้านบนที่ระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญแล้วก็หนึ่งถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะก็เป็นแนวต้านที่เราให้มาตั้งแต่ไตรมาสนี้นะคะก็คาดว่าราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะขึ้นไป
ค่ะ
test แนวต้านด้านบน ถ้าเกิดราคาทองคำสามารถเบรกผ่านแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ถ้าเบรกผ่านจุดนี้ขึ้นไปเราให้แนวต้านถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเลยนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
demand นะคะของทองคำจริงๆแล้วใน physical เองนะคะ ก็จะเข้ามาในช่วงสิ้นปีด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากทางอินเดียหรือทางจีน
อืม
เพราะว่าจะเห็นได้ว่าการที่ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาในช่วงเดือนนี้หรือหรือสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ได้มี demand จาก physical จริงๆเข้ามา support ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคาดหวังจากประเด็นทางด้าน คิว อี สาม อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามี demand เข้ามา support เพิ่มขึ้น โอกาสที่ราคาทองคำจะขึ้นไป test แนวต้านด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มีอยู่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้
และอย่างนี้มองอย่างนี้ทั้งปีน่าจะพันแปดร้อย พันแปดร้อยห้าสิบถ้ามองตามทิศทางแบบนี้ก็อาจจะถึงได้ แล้วนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่ตอนนี้อาจจะพอร์ตว่างๆ มองแบบนี้แหมมันดูทิศทางมันน่าจะขึ้น น่าจะเข้าไปเก็บได้น่าจะราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ถ้าเกิดราคาที่จะเข้ามาสะสมสำหรับนักลงทุนระยะกลางระยะยาวนะคะ เราก็ยังให้ที่แนวรับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ แล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญนะคะ แต่ว่าถ้าราคาทองคำหลุดระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ เหรียญ อาจจะรอดูก่อนนะคะ อาจจะมีโอกาสปรับลงไปได้อีกนะคะ แต่ว่าคาดว่าการปรับขึ้นครั้งนี้ดูค่อนข้างแข็งแรง ก็น่าจะยังอยู่ในกรอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ อยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังให้แนะแนะนำนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเข้ามาสะสมเวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาอาจจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญค่ะ
ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณนัทค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ